หน่วยเรียนรู้สหกรณ์ เด็กๆคะ เด็กๆไม่รู้ใช่ไหมคะ ว่าสหกรณ์คืออะไร วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสหกรณ์กันค่ะ แต่ก่อนอื่นไปฟังเพลงกันก่อนเลยนะ ฟังเพลงกันเถอะ
ที่ใดผูกพันณที่แห่งนั้นสังคมกลมเกลียว เกิดความแน่นเหนียวและคงมั่นสร้างสรรค์ไมตรี รวมตัวด้วยใจสมัครต่างก็รักอุดมการณ์ที่มี จับมือประสานน้องพี่ณที่แห่งนี้คือสหกรณ์ก้าวเดินมั่นคงดังประสงค์ทะทรงตรัสไว้ เราจึงมั่นใจก้าวตามอย่างแนวทางสหกรณ์เพื่อคนท้องถิ่นมีที่ทำกินมีงานแน่นอน แก้ความเดือดร้อนเกษตรกรทุกคนสุขสันต์สหกรณ์เป็นของชุมชนมีสิทธิทุกคนล้วนเท่าเทียมกัน ประชาธิปไตยมาก่อนเอื้ออาทรต่อกันและกัน พัฒนาและกล้าแข่งขันสามัคคีคงมั่นรวมกันด้วยใจ สหกรณ์ก้าวไกลด้วยน้ำพระทัยขององค์ราชัน สื่อตรงต่อกันเรายึดมั่นอุดมการณ์ตั้งไว้ สหกรณ์มั่นคงชาติดำรงยั่งยืนสืบไป สหกรณ์ก้าวไกลด้วยน้ำพระทัยในหลวง
จบแล้วค่ะ จบได้แล้วออกมาได้แล้วลูก ต่อไปเป็นความหมายของสหกรณ์ ความหมายของสหกรณ์นะคะ สหกรณ์ก็คือบุคคลรวมกลุ่มกันโดยสมัครใจในการสร้างรายได้ที่พวกเขาจะมาเป็นเจ้าของร่วมกันและควบคุมตามหลักของประชาธิปไตยเพื่อสนองความต้องการและความหวังร่วมกันทางเศรษฐกิจสังคมแล้วก็วัฒนธรรมค่ะ ลักษณะและรูปแบบของสหกรณ์ หนึ่ง สหกรณ์จะประกอบด้วยคนหลายๆคนที่ต้องการเพิ่มรายได้จากสิ่งที่มีอยู่ให้ได้ตามที่ตั้งเป้าหมายไว้ สอง สหกรณ์จะดำเนินการเฉพาะสิ่งที่จำเป็นหรือสิ่งที่ต้องการในชีวิต สาม การดำเนินงานของสหกรณ์เนี่ยนะคะ จะยึดหลักการรวมกลุ่มเพื่อทำกิจกรรมร่วมกัน แก้ปัญหาร่วมกัน สี่ การดำเนินงานของสหกรณ์มุ่งช่วยเหลือสมาชิกมากกว่าการแสวงหาผลกำไร ต่อไปก็คือประโยชน์ของสหกรณ์ ประโยชน์ของสหกรณ์ ข้อที่หนึ่ง ลดปัญหาการถูกเอารัดเอาเปรียบจากพ่อค้าคนกลาง ฝึกให้รู้จักพึ่งตนเอง สอง ส่งเสริมความรู้ให้กับสมาชิก ทั้งในด้านการผลิตและการเกษตร สาม ทำให้คนในชุมชนมีสภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สี่ เป็นแหล่งจัดหาเงินทุนกู้ยืมให้แก่สมาชิก ทั้งหมดนี่คือประโยชน์ของสหกรณ์หมดเลยค่ะ ทีนี้นะคะ เรามาดูสหกรณ์โรงเรียนของเราบ้าง คุณครูจะพาเด็กๆไปทัวร์กันเลยค่ะ ตามมาเลย สหกรณ์โรงเรียนคลองหนองใหญ่ของเราได้รับรางวัลด้วยนะ วิธีสมัครสมาชิกสหกรณ์ ขั้นตอนแรกนะคะ เด็กๆก็ต้องเขียนใบสมัครค่ะ เขียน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 เลย ใครเขียนไม่ได้ก็อาจจะให้พี่ หรือคุณพ่อคุณแม่เขียนให้ก็ได้นะคะ อัตราก็มีดังนี้ก็คือ หนึ่ง หุ้นจะเท่ากับ สิบ บาท แล้วก็มีค่าธรรมเนียมอีก ห้า บาทค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเด็กๆจะสมัคร หนึ่ง หุ้น เริ่มต้นเลยเด็กๆก็ต้องมี สิบ บาท บวกกับค่าธรรมเนียมอีก ห้า บาท เด็กๆก็จะต้องจ่ายในครั้งแรกที่สมัครคือ สิบห้า บาทนะคะ เมื่อเด็กๆสมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็จะได้หมายเลขสมาชิก แล้วเมื่อเด็กๆซื้อของ เด็กๆก็ต้องเขียนหมายเลขสมาชิกของเด็กๆลงไปด้วยนะ เนื่องจากจะมีปันผลให้กับเด็กๆนะคะ ปันผลเนี่ยก็จะได้ตามหุ้น แล้วก็เฉลี่ยคืนตามยอดซื้อของเด็กๆที่ซื้อกับสหกรณ์ไป แล้วก็ลงเลขที่สมาชิกนั่นเองค่ะ อย่าลืมลงเลขที่สมาชิกนะ ทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวของสหกรณ์นะคะ เด็กๆได้เรียนรู้เบื้องต้นไปแล้ว เดี๋ยววันไหนมาโรงเรียนก็ไปทัวร์สหกรณ์เองเลยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย